หนึ่งพลังกระตุ้นให้คุณได้ไปต่อ สวัสดีครับ หมอซัน spiritual ครับ วันนี้ครับ หากคุณกำลังท้อแท้ กำลังสิ้นหวัง กำลังไม่สบายใจครับ วันนี้มันมีหนึ่งพลังครับ ที่ทำให้คุณได้ไปต่อ อันนี้ก็คืออธิบายตามหลักของกฎ Law of Vibration นะครับ ถ้ารู้จักคนที่เคยดูคลื่นที่หมอซันเคยสอนนะครับ มันมีพลังหนึ่งครับ เรียกว่าพลังแห่งความรักครับ อ่า ถ้าใครดูนะครับ คลื่นนี้คือประมาณ ห้าร้อย and above นะครับ ก็คือประมาณ อ่า vibration อยู่ประมาณ ห้าร้อย ครับ ตัวนี้ครับจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะได้ไปต่อครับ ในวันที่คุณกำลังกังวลว่ามันไม่สบายใจ คุณลองหาเหตุผลว่าในการที่จะรัก เช่น สมมติคุณต้องการประสบความสำเร็จ คุณจะทำเพื่อครอบครัว ทำเพื่อคนที่คุณรัก ถูกไหม ทำเพื่อตัวเอง ถูกไหม อย่างของหมอซันครับ ต้องการเห็นคนไข้มีชีวิตที่ดีขึ้น มีกับแบบ คือ คือถ้าเรามีความรู้สึก มันแบบไปต่ออ่ะ มันแบบอยากจะไปต่อ อยากให้ต่อ แค่นั้นนะฮะ จริงๆฮะ ไม่มีอะไรฮะ วันนี้ผมก็มาส่งพลังให้ทุกคนให้กับ ให้ทุกคนดูบรรยากาศดู ดูสวยดีๆ สวยงามพื้นที่แห่งนี้ ให้ทุกคนมีความสุข ให้ทุกคนแฮปปี้ ให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น ให้ทุกคนมีความสุข เป็นกำลังใจทุกคน